ตำรวจมาสงสัยข้างห้องฟ้องปรากฏว่า พอบอกตำรวจ เปิดประตูไหมเปิด1 2 3ขวัญทิพย์พุ่งไปโซฟานอนท่านี้
เหมือนคดีเด็ดเหรอ
นอนหันเท้าให้ตำรวจรุ่นเราเนี่ยทีวีจะเปิดสถานีก็ประมาณ
4 โมงเย็น
4-5 โมงเย็นนั่น
จะเป็นจอดำไว้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
จอดำแล้วก็แล้วลูกบิดทีวียังแก๊ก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 อยู่เลยอ่ะ
ช่อง 11 เป็นข่า วดำ
อุ้ยโบราณมาก
ถ้าทีวีไม่ชัดทำไงคะ
มากวิ่งไปจับเสาอากาศปรากฏว่าพอจับเสร็จมันชัดพอเดินออกมาอ้าวก็เลยต้องยืนดูทีวี
ยืนจับไปด้วยดูไปด้วย
จับเสาอากาศไปแล้วก็ดูทีวีจะได้รู้ว่ามันชัดไง
อันนั้นไม่ใช่รุ่นเจนนะรุ่นหนูก็ยังทำอยู่
แล้วจะเปลี่ยนช่องไม่ได้ด้วยนะเพราะมือหนึ่งจับไปนี้ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นระหว่างวันเนี่ยก็จะฟังละครวิทยุ
อ๋อ
อ๋อยุคนั้นจะเป็นมันจะโฟลว์กว่าถูกไหม่คะ
ใช
อ๋อ
เออ
คือจริงๆอ่ะแม่ไม่ให้ฟังนิยายประโลมโลกไม่ให้ฟังแต่ที่ได้ฟังคือพวกแม่บ้านน่ะ
อ่าอ่า
อ่า
ที่มาทำความสะอาดบ้าน
อ่า
อ๋อแล้วเขาเปิด
นางก็จะเปิดวิทยุเราก็ทำทีจะไปป้วนเปี้ยนคุณหญิงคะ
คุณพี่
อะไรกันเธออย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ที่ได้ดูภาพประกอบก็คือแม่สาวใช้เนี่ยถ้าเป็นสาวๆเนี่ยนางก็จะเล่นบท
อ๋อตาม
ตามละครวิท
อ๋อนางเป็นละครให้ด
ยุ นางเป็นละครูให้ดูแต่เราก็ติดนะไปนั่งกับนางทุกวันว่าพอจบวันนี้พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงต่อเงี้
เออ
เห็นไหมล่ะ
ยแต่แม่ไม่รู้แม่นึกว่าลูกสาวขยันไปช่วยแม่บ้านเงี้ยเปล่า
ไปฟังละครวิทยุ
นั่งฟังละครวิทยุ
พร้อมกับมีการแสดงประกอบ
ใช่
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพี่ป้อมก็คือมุมเรื่องความเฮฮาปาร์ตี้ เพื่อนเพื่อนพี่ป้อมหรือว่าจริงๆกลุ่มที่พี่ป้อมสนิทเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นน้องๆใช่ไหมซ่าซ่าลูกชายอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ คบเด็กไงคบเด็กไง
ก็เลยมีมุมหย่ำเปใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่หยำเปเพราะว่าลูกบอกว่าเนี่ยอยู่กับคุณแม่อิ่มจังตังอยู่ครบเมาไม่เสียตังค์
เออ
เลิศ
แต่เกิดจะเสียอิสรภาพ
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
วันนั้นน่ะดริงก์กับลูกนี่แหละ
ค่ะ
ก็คอนโดลูกเนี่ยมันจะมีช่องอากาศอะที่เปิดเข้าทางเดิน
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วทางเดินก็ก้องมากเลยดังนั้นเนี่ยเสียงก็จะไปเข้าห้องอื่นทางช่องอากาศห้องอื่น
เออ
อ่า
อ๋อ
ด้วยไง
อ่า
เสียงออกทางฮอลเวย์ข่าวอย่างเงี้ย
คือเสียงจากห้องเราจะออกง่ายแล้วมันก็จะไปเข้าห้องอื่นได้ง่ายเพราะมันมีช่องอากาศวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ปาร์ตี้กันอยู่ประมาณสัก8 คน 10 คนได้มีคุณปิยธิดาด้วยหนึ่ง
คุณปิยธิดาเป็นตัวละครลับเหรอคะ
ด้วย ก็นั่งกินไวน์ไปสักระยะหนึ่งก็ มันน่าจะหลายขวดอยู่เนาะ
เออ
เสียงมันก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแต่เราไม่รู้นี่เราเฮฮาปาร์ตี้เลยก็น่าจะไปรบกวนห้องข้างๆ
ค่ะ
เออ
สักพักก็มีเสียงเคาะประตูป๊อกป๊อกมาแบบเคาะแบบแข็งแรง
ค่ะ
ปรากฏว่าลูกชายโผล่ ดูทางล่าง
ตาแมว
เฮ้ย ตำรวจมาสงสัยข้างห้องฟ้องปรากฏว่า พอบอกตำรวจ เปิดประตูไหมเปิด1 2 3ขวัญทิพย์พุ่งไปโซฟานอนท่านี้
เหมือนคดีเด็ดเหรอ
นอนหันเท้าให้ตำรวจ
คดีเด็ด
คุณ
คดีเด็ดปะ
ปิยธิดานั่งอยู่ฝั่งโน้น
เออ
ประตูอยู่นี่พอตำรวจมา คือไม่อยู่ให้ตำรวจจำหน้าได้
อ๋อ
นั่นแหละสองคนคือเพียบพุ่งเข้าโซฟาเลยแล้วก็นอนแบบ เอาหมอนปิด
แล้วเชฟรู้ไหมครับว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยตำรวจอยากเห็นหน้าเรามากที่สุด มันทำให้เขาอยากเห็นหน้าเรามากที่สุด
มา แต่พอดีอ่ะตำรวจก็แค่ว่า ก็ลดเสียงหน่อยนะครับ
แล้วจริงเขาไม่ได้มาจากโรงพักนะอยู่ห้องข้างๆกำลังออกไปเข้าเวร
เออ
ขอบอกมันหน่อย
จริงๆไม่ใช่ตำรวจด้วยมั้งแต่งชุดเฉย
คอสเพย์
คอสเพลย์มาจากงานปาร์ตี้ไม่ตอนนั้นพอคุณตำรวจเขากลับไปอ่ะลูกชายได้บ่นมาว่าในใจอ่ะคือหวังให้แม่เคลียร์
ๆคอสเพลย์ ใช่ลูกชายบอกโหคุณแม่กับพี่ป้องเนี่ยเอาตัวรอดเลยว่ะ ไม่ช่วยเลยหันหน้าหนีพุ่งตัวหาโซฟาเล่นบทหลับอ่ะ
ไปด้วยกันอ่ะ